คุณขาวันนี้คือฤกษ์งามยามดีค่ะที่อาจารย์จะทำพิธีนะคะเรือพ่อค้าแม่ขายสำหรับใครหลายคนที่สั่งมาล็อตนี้รอรับคุณขาเรือทุกลำเนี่ยจะมีการผ่านทำพิธีในการขอพรองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จคุณขาเพื่อความเป็นสิริกับการค้าขายมารุมมาตุ้มค่ะพร้อมนะคะ โอมสีคเนสายะนะมะโอมสีคเนสายะนะมะโอมสีคเนสายะนะมะขอบารมีองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จขอให้ท่านประทานพรให้ลูกศิษย์ทุกคนพ่อค้าแม่ขายทุกคนที่ได้สั่งเรือค้าขายนี้ขอให้เรือค้าขายไปถึงมือทำให้ค้าขายมารุมมาตุ้ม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 ขอให้ค้าขายดีมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มมารุมตุ้มขอให้เรือทุกลำเมื่อถึงมือพ่อค้าแม่ขายขอให้ทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายดีโอมสีคเนสายะนะมะโอมสีคเนสายะนะมะโอมสีคเนสายะนะมะขอบารมีจากพระองค์ท่านให้ท่านประทานพรขอให้ค้าขายจงสำเร็จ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 ด้วยเถินสาธุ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 คุณขาใครได้รับไปขอให้มีความโชคดีค้าขายมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มค่ะใครอยากจะสั่งเรือค้าขายรอบต่อไปนะคะทักแชทคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง